โครงการรื้อถอนและก่อสร้างสถานที่บริเวณอาคารพาณิชย์รอบตลาดเทศบาลนครสกลนคร เรียนประชาชนในพื้นที่เทศบาลนครสกลนคร ทำไม เทศบาลต้องรื้อถอนและก่อสร้างสถานที่บริเวณอาคารพาณิชย์รอบตลาดเทศบาลนครสกลนคร เหตุผลและความจำเป็นของโครงการ เทศบาลนครสกลนครมีอาคารพาณิชย์จำนวน สี่สิบห้า คูหา รอบตลาดเทศบาล ซึ่งเป็นทรัพย์สินของเทศบาลที่ใช้เพื่อการจัดหาประโยชน์ให้เช่าสำหรับการพาณิชยกรรม อาคารเหล่านี้สร้างขึ้นและใช้งานมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี ซึ่งเกินมาตรฐานอายุการใช้งานของอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กที่กำหนดไว้เพียง สามสิบ ปีจากการตรวจประเมินสภาพอาคารพบว่ามีปัญหาความชำรุดและการเสื่อมสภาพที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้เช่าและประชาชนในพื้นที่ ดังนั้นเทศบาลจึงมีความจำเป็นต้องระงับการใช้งานอาคารพาณิชย์ทั้ง สี่สิบห้า คูหา และเริ่มต้นโครงการรื้อถอนพร้อมก่อสร้างอาคารพาณิชย์ใหม่เพื่อสร้างพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ที่ปลอดภัยและเหมาะสมกับความต้องการของประชาชนในอนาคต นับหนึ่ง ทำไมต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เทศบาลตระหนักถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมจากประชาชน โดยเฉพาะ ผู้เช่าเดิมและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่ เพื่อให้โครงการตอบโจทย์ความต้องการและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น เทศบาลจึงกำหนดจัดทำประชาพิจารณ์ต่อโครงการรื้อถอนและก่อสร้างสถานที่บริเวณอาคารพาณิชย์รอบตลาดเทศบาลนครสกลนคร เพื่อรับฟังและนำข้อมูลที่ได้มาประกอบการพัฒนาโครงการ โดยมุ่งเน้น สาม ประเด็นสำคัญ หนึ่ง ประชาชนต้องการให้พื้นที่พัฒนาเป็นลักษณะใด พื้นที่สาธารณะ เช่น สวนหย่อม สนามเด็กเล่น ศูนย์การค้า พื้นที่จอดรถ หรืออื่นๆ ตามความเห็นประชาชน สอง ลักษณะการพัฒนาที่ประชาชนต้องการ เพื่อรองรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เช่น ตลาด ร้านค้า สร้างพื้นที่สำหรับชุมชนและกิจกรรมทางสังคม เพิ่มพื้นที่สีเขียว และส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน หรือแนวทางอื่นที่ตอบโจทย์ประชาชน สาม ผลกระทบที่ประชาชนคาดว่าจะเกิดขึ้น ผลต่อการดำรงชีวิต ผลต่อการจราจรและสิ่งแวดล้อม ผลต่อเศรษฐกิจในพื้นที่ หรือผลกระทบอื่นๆ เทศบาลนครสกลนครต้องการแบ่งปันตัวอย่างความสำเร็จจากเมืองอื่นๆในประเทศไทย ที่ได้ดำเนินโครงการรื้อถอนและก่อสร้างอาคารพาณิชย์รอบตลาดเทศบาล และนำพื้นที่เหล่านั้นไปพัฒนาต่อเพื่อประโยชน์สาธารณะ เทศบาลหวังว่าตัวอย่างเหล่านี้จะช่วยสร้างความมั่นใจ และเป็นแนวทางที่เป็นไปได้สำหรับพื้นที่ของเรา โครงการพัฒนาตลาดท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ อาคารพาณิชย์รอบตลาดท่าแพในอดีต มีสภาพชำรุดทรุดโทรมและไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวระดับโลก เทศบาลเมืองเชียงใหม่ได้รื้อถอนอาคารเก่าและพัฒนาพื้นที่ให้กลายเป็นลานกิจกรรมกลางแจ้งและพื้นที่สีเขียว เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและกิจกรรมเชิงวัฒนธรรม ปัจจุบันพื้นที่ดังกล่าวกลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว สร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจชุมชนโดยรอบ และกลายเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับประชาชน โครงการตลาดเทศบาลเมืองมหาสารคาม ตลาดเดิมประสบปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่น การจัดการขยะและน้ำเสีย เทศบาลเมืองมหาสารคามได้พัฒนาใหม่ให้กลายเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่รวมพื้นที่ตลาด ศูนย์อาหารชุมชน และพื้นที่จัดกิจกรรมสาธารณะ ประชาชนและผู้ค้าได้รับประโยชน์จากพื้นที่ที่จัดสรรอย่างเป็นระเบียบและยั่งยืน ทั้งยังสามารถดึงดูดการลงทุนจากผู้ประกอบการรายใหม่ โครงการพื้นที่สีเขียวกลางเมือง จังหวัดอุบลราชธานี อาคารพาณิชย์รอบตลาดสดเทศบาลอุบลราชธานีเก่า ใช้งานมานานกว่า ห้าสิบ ปี และมีปัญหาเรื่องความปลอดภัย พื้นที่นี้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นสวนสาธารณะพร้อมสนามเด็กเล่น และพื้นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัว วันนี้พื้นที่ดังกล่าวสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยตรง ช่วยลดมลภาวะทางอากาศ และกลายเป็นพื้นที่สร้างสรรค์กิจกรรมชุมชน ตัวอย่างเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการรื้อถอนและพัฒนาอาคารพาณิชย์รอบตลาดเทศบาล ไม่ได้เป็นเพียงการแก้ปัญหาอาคารที่ชำรุดเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ และส่งเสริมความยั่งยืน คำถามสำคัญสำหรับชาวเทศบาลนครสกลนคร ท่านอยากเห็นพื้นที่นี้กลายเป็นอะไร พื้นที่สีเขียว พื้นที่ตลาด หรือแหล่งรวมกิจกรรมชุมชน เราจะพัฒนาอย่างไรให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตและศักยภาพของเมือง การมีส่วนร่วมของทุกคนในชุมชนจะช่วยสร้างพื้นที่ที่ตอบโจทย์ทั้งเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างไร เทศบาลนครสกลนครขอเชิญทุกท่านร่วมกันกำหนดอนาคตพื้นที่นี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเมืองและชุมชนของเรา สรุปในการออกแบบพื้นที่ รูปแบบการพัฒนาและลักษณะของพื้นที่ที่ประชาชนต้องการ ประชาชนต้องการได้พื้นที่ซึ่งสามารถใช้งานได้หลากหลายและสมดุล Mixed Use Design เพื่อรองรับความต้องการที่หลากหลายของประชาชน ควรพิจารณาออกแบบพื้นที่โครงการแบบผสมผสาน ไม่ยึดรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งจนเกินไป โดยอาจแบ่งพื้นที่หรือแบ่งชั้นการใช้งานประกอบด้วย โซนที่ หนึ่ง พื้นที่ตลาดสดปรับปรุงใหม่สำหรับค้าขายอาหารสดและของพื้นเมือง ให้ผู้ค้าเดิมและเกษตรกรท้องถิ่นมีพื้นที่ขายของต่อไป แต่ปรับปรุงให้สะอาดและเป็นระเบียบ เช่น มีซุ้มร้านที่ได้มาตรฐาน ระบบระบายอากาศดี พื้นทางเดินสะดวกไม่แฉะ โซนที่ สอง พื้นที่ศูนย์อาหาร ฟู้ดคอร์ท และสินค้าโอท็อป หัตถกรรม รวมของกินของฝากประจำจังหวัด เช่น หมูยอ ผ้าคราม เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว และสนับสนุนผู้ผลิตในท้องถิ่น โซนที่ สาม พื้นที่ Co-working Space และโซนสตาร์ทอัพ จัดพื้นที่นั่งทำงาน ห้องประชุมขนาดย่อม และร้านกาแฟ ร้านหนังสือ ให้คนรุ่นใหม่หรือฟรีแลนซ์มาใช้ และมีห้องสำหรับธุรกิจใหม่ เช่าพื้นที่ทดลองขายหรือโชว์สินค้า ในราคาไม่แพง ตามข้อเสนอของกลุ่ม วาย อี ซี ที่ให้ค่าเช่าราคาถูก และสัญญาเช่าที่ยืดหยุ่น โซนที่ สี่ พื้นที่ว่าง สวนหย่อมและลานกิจกรรมกลางแจ้ง ปลูกต้นไม้ จัดม้านั่ง และลานอเนกประสงค์ ที่สามารถจัดตลาดนัดเกษตรกร งานเทศกาล การแสดงดนตรี หรือกิจกรรมชุมชนอื่นๆได้ เป็นการตอบโจทย์กลุ่มสิ่งแวดล้อมที่อยากได้พื้นที่สีเขียว และกลุ่มชุมชนที่อยากมีพื้นที่จัดกิจกรรม โซนที่ ห้า พื้นที่จอดรถ อาจสร้างอาคารหรือชั้นจอดรถเพิ่มขึ้นในพื้นที่โครงการ ซึ่งสามารถทำได้โดยอาจใช้ชั้นใต้ดิน หรือชั้นบนของอาคารบางส่วน เป็นลานจอดรถขนาดใหญ่ รองรับทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ข้อเสนอนี้สอดคล้องกับเสียงจากหลายกลุ่ม ที่อยากให้แก้ปัญหาที่จอดรถไม่พอ เทศบาลควรศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างอาคารจอดรถหลายชั้น หรือการวางระบบการจราจรวันเวย์รอบตลาด เพื่อให้รถเคลื่อนตัวได้สะดวก ดังที่มีผู้เคยกล่าวถึงว่า แต่ก่อนบริเวณนี้มีทำระบบเดินรถทางเดียวแล้วได้ผลดี การออกแบบเชิงผสมผสานนี้จะทำให้พื้นที่รองรับทั้งการค้าแบบดั้งเดิม และการใช้งานสมัยใหม่ รวมถึงมีพื้นที่สาธารณประโยชน์ ผลลัพธ์คือตอบโจทย์ทุกกลุ่มอย่างสมดุล ผู้ค้าเดิมมีที่ขายของ คนรุ่นใหม่มีที่พบปะทำงาน นักท่องเที่ยวได้เที่ยวกิน ซื้อของ ชุมชนได้สวนสาธารณะ อีกทั้งยังช่วยกระจายคนใช้พื้นที่ ไม่ให้กระจุกที่จุดเดียว ลดความแออัดได้ทางหนึ่ง ในการวางแผนแก้ปัญหาและพัฒนาพื้นที่นี้ให้เกิดความสมดุลที่สุด ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายของเทศบาล ที่ประกาศเชิญชวนให้ทุกฝ่ายมาร่วมกำหนดอนาคตพื้นที่นี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเมืองและชุมชนอย่างแท้จริง โดยหัวใจสำคัญคือการมีส่วนร่วมและความสมดุล ระหว่างมิติเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม หากดำเนินการตามแนวทางที่วิเคราะห์มานี้ โครงการพัฒนาพื้นที่อาคารพาณิชย์รอบตลาดเทศบาลนครสกลนคร ก็มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จในระยะยาว